สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาไปชมดอกไม้สวยๆงามๆนะครับที่เก่าที่เดิมครับ คลองสิบสี่แอนคลองสิบห้านะครับวันนี้ วันนี้ไปเอากล้วยไม้นะครับ <laughs> มีออเดอร์มา สามกล่องนะครับ แล้วก็ อยากได้มะยมเงินมะยมทองสักต้นนะครับ ไม่รู้เขาจะขายให้หรือเปล่า โอ้ยไม่ใช่ไม่รู้จะมีเงินซื้อเขาหรือเปล่านะครับ <laughs> สันดอกว่า ตามผมมาเลยนะครับผม และแล้ว ก็มาถึงคลองสิบสี่แล้วนะครับผม ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับ สำหรับใครที่อยู่แถวนี้ก็ตามมาเลยนะครับ
อืมอันนี้ก็สวย ดูดอกมัน ของพี่น้อยก็สวยนะ
สวยงามตามท้องเรื่องอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูมะยม เงินมะยมทองกันต่อนะครับวันนั้นเจ้าของไม่อยู่นะครับเลยอดเลย วันนี้ไม่อยู่ก็ ยกขึ้นรถเลย
อืม
อยู่ไหมอ๋อ
ยังไงไม่ใช่
ถึงแล้วครับผมตามผมมาโลด
บ้านเยอะอยู่
โตขึ้นมีดอกนะ อันนี้ตัวแคระ
ใช่ จ้ะ
เป็นไม้มงคลพี่ปลูกไว้เถอะ
แต่ที่ อืมที่บ้านมันจะมีเป็นแบบใหญ่แล้วก็เป็นแบบเล็กแต่ไม่ถึงกับแค่ไม่ไม่แค่ขนาดนี้อ่ะ
จ้ะ ดอกออก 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 งวดก่อน
เนาะ
ลูกค้าพี่หนูขอไปเอาโชคต่อ
วันนี้
เออแม่ค้าได้จริง
ได้มะยมเงินมะยมทองเลยนะครับท่านผู้ชม
แต่ที่บ้านจะไม่ดอก
ไม่ได้ว่าหมายถึงเรื่องหัวอย่างเดียวนะลูกค้าทักอะไรเราก็ถูก
นั่นแหละ
มันมันเข้ามาทุกทิศทุกทาง
แต่เราก็ชอบอ่ะ ไม่ไม่ค่อยชอบแต่ว่าพอดีที่บ้านมีเยอะอยู่อันนี้กระถางเท่าไหร่ก็ไม่รู้
จ้ะ อืม อันนี้อันนี้ร้อยห้าสิบถ้าอันนี้ยังไม่นี่ก็
ไหมครับท่านผู้ชมสักต้นไหมครับ มะยมเงินมะยมทองสวยๆนะครับ โคตรใหญ่ๆเลยนะครับ โคตรนี้ก็เจ็ดร้อยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเขายังไม่ตื่นเลยนะครับเขาตื่นสายต้องใส่เที่ยวดึกเมื่อคืน บัวบกโขดต้นนี้ก็สวยนะครับ ต้นนี้จะเป็นรูปหัวใจนะครับท่านผู้ชม นะครับจะแตกต่างกับต้นนี้ครับต้นนี้จะเป็นใบกลมนะครับ ต้นนี้จะเป็นรูปหัวใจนะครับ
เดี๋ยวนะคะ
แต่เดินมาเดินดูต้นไม้ก็ดีกว่าเดินเข้าห้างนะเดี๋ยวนี้
อืม
ใช่แต่แต่แต่ต้นไม้แต่ตัวเนี้ยเต็มบ้านแล้ว
วันนี้ก็จัดไปครับสองต้นครับ
หมายถึงพวกโขดเนี่ยเพิ่งจะเพิ่งจะเลี้ยงอีกแล้ว
สองโขดใหญ่ๆนะครับ อันนี้โขดไม่ใหญ่แต่ก็ น่ารักน่ารักนะครับ
ก็ตามเจ้าของเนี่ยเจ้าของคนซื้อตัวเล็ก อ้าวสาวหนูออกทำไม
เห็นไหมน่ารักไหม จะต่อคือคนไทยนี่แหละ
ตะออก
นี่แหละเจ้าของสวนเพิ่นครับ
<laughs> ตะออก
ซื้อสวนยังก็ครับเดี๋ยว
สวนละพีพัฒน์ค่ะ
อ๋อสวนละพีพัฒน์อยู่ที่ไหนครับ
เอ่อระหว่างคลองสิบสามสิบสี่ค่ะ ตลาดไก่กู้
ตลาดไก่คู่ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับ
ใช่ค่ะ
มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับส่วนมากจะเป็นบอนไซนะครับ
มีบอนไซมีกระถางบอนไซค่ะ
ครับ เขาจะยกโขดหมดเลยนะครับที่นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันนั้นกวักมรกตดำค่ะ
ปักมรกตเขายังยกเลยนะครับดูดูดูหัวดูโขดนะครับ เห็นบอกว่าจะเอามะละกอมายกโขดด้วยนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ นี่ตะโกนะครับ ถ้าสนใจก็แวะมาที่ คลองสิบสี่เลยนะครับตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับ มันใจสวยๆนะครับ <laughs> สนใจต้นกระถินต้นนี้แล้ว วันนี้ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ อันนี้ไม่รู้มะนาวหรือส้มนะ ดูใบก็สิครับ ก็น่ารักน่ารักนะครับ สวยงามไหมครับท่านผู้ชม
แต่ของเราเป็นไม้บอนไซอย่างเงี้ยแต่ละต้นมันจะราคาต่างกัน ราคาฟิกตายตัว ได้
เนาะ ตัวนั้นน่ะ ที่มันเหมือนแฟน
หนีไม่พ้นชวนชมนะครับวันนี้มีชวนชมบอนไซด้วยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะราชินีพันดอก
และที่นี้พันดอกนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ถึงพันดอกนะครับ
นี่แหละเขาเรียกทำบอนไซได้
มีสิบดอกเองครับ
นี่
เคยเห็นแต่เขาบอกว่าผักบุ้งโขดมันเป็นแบบ
เล่นเล่นไม้โขดไงวันนั้นเขาได้ไอ้เขาไปได้ไอ้บัวผาในร้านอ่ะ
นี่นะครับหน้าตาผักบุ้งโขดนะครับ
อืม
อืม
ตัวผักก็แพง
ใช่ได้มา มาทดลองเฉยๆ
วันหัว
โขดใหญ่จริงๆครับ
ไอ้แค่เนี้ยสดสามพัน
ผักบุ้งโขดเท่าไหร่นะผักบุ้งโขดเนี่ยครับ
ผักบุ้งโขดพันหนึ่งจ้า
อ๋อพันเดียว
จ้าไอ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 บัวผา
พันหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่ใช่พันสองนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
<laughs> พันเดียวนะครับ
มันยอดมาก
แล้วมันจะขึ้นตามซอกหิน เล็กๆ
ต้นนี้จองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเอา และแล้วก็ถึงร้านกล้วยไม้แล้วนะครับผม ตามผมมาโลด และแล้ว วันนี้ก็มาจัดตามออเดอร์นะครับ
อ่างทอไม้ยินดี
สีสวยๆแจ่มๆเลยนะครับกล้วยไม้ นี่นะครับ จัดตามออเดอร์เลยนะครับผม
เรื่องนี้อวบดี
<laughs> วันนี้ขอจัดไปสักสามลังนะครับท่านผู้ชม
อันนี้นะอวบดี เนาะ น้องครับอันนี้อีกอันหนึ่ง
ดอกสวยๆเลย ละลานตาเลย และแล้ววันนี้ก็จัดตามคำขอแล้วนะครับ สามลังนะครับวันนี้ พร้อมลูกๆที่น่ารักน่ารักนะครับ มะยมเงินมะยมทองนะครับ น่ารักน่ารักเลยนะครับผม แล้วก็นี่ครับ <laughs> ชวนชม แต่ยังไม่มีดอกนะครับ <laughs> คาดว่า อีกไม่กี่วันก็ออกดอกนะครับ มาเด้อผู้ใดสั่งไว้ก็มาเอาเด้อ สันดอกว่า ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงป๊อกด้วยนะครับ รักนะทุกคนจุบุจุบุปุนปุน